มาคิดใส่มุมของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ สาวหล้าก็เข้าใจพี่น้องไทยนะ สาวหล้าก็เข้าใจคนไทยเนาะ สาวหล้าเชื่อว่าคนไทยน่ะ ก่อนเขาเจ้าสิตัดสินใจเฮ็ดหยัง เขาเจ้ามีเหตุและผลเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าแบบคิดถี่ถ้วนแล้ว เขาเจ้าแบบว่าให้โอกาสแบบสารพัดที่ให้แล้วหั้นนะพี่น้อง ว่าถ้าหากว่าเป็นตัวของสาวหล้าเองในฐานะที่เคยเป็นแรงงานหั้นนะพี่น้อง สาวหล้าบอกเลยว่า สาวหล้าสงสารคนกัมพูชาเนาะ ที่ถูกเลิกจ้างหั้นนะพี่น้อง สาวหล้าบ่ฮู้ดอกว่าความรู้สึกของแรงงานกัมพูชาน่ะสิเป็นแบบเดียวกับสาวหล้าหรือบ่หั้นนะพี่น้อง สาวหล้านี่บอกเลยนะว่า มีความแบบผูกพันกับประเทศไทย มีความแบบว่าคุ้นเคยกับประเทศไทยหั้นนะ ส่ำว่าบ้านหลังที่สองเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกันตอนเช้าๆ เด้อพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศบ้านสาวหล้า 13-14 องศาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเช้าๆ ก็แบบว่าเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย แบบลงมาข้างล่างแบบนี้แบบบ่อยากลงเลยหั้นนะ แบบบรรยากาศก็แบบบ่มีลมนะ แต่ว่ามันเย็นแบบเย็นเข้ากระดูกหั้นนะพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้แบบอยู่ลาวแบบอากาศหนาวแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้สาวหล้ากำลังปิ้งแหนมเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เฮือนครัว เพิ่งสินึ่งข้าวแล้วเนาะพี่น้อง ก็เลยปิ้งแหนมไว้กินตอนเช้าเนาะ พ่อแพตตี้กับคนน้อยก็ไปหาเกือไก่ <laughs> สาวหล้าไล่ให้คนน้อยไปเกือไก่นำพ่อเนาะ สาวหล้าอยากถ่ายคลิป บอกว่าไอ้ใส่เกิบแล้วก็ไปเกือไก่นำพ่อเด้อว่าซั่น ผู้เพิ่นก็ไปเกือไก่นะ ตอนนี้ก็ออกจากบ่อปลาแล้ว เกือปลาก่อนเนาะพี่น้อง เกือไก่เกือเป็ดยามมื้อเช้าพี่น้อง วิถีชีวิตประจำวันก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง พ่อแพตตี้เพิ่นก็มีโครงการต่ออีกแล้วพี่น้อง เพิ่งสิเฮ็ดประตูบ้านให้น้องสาวเสร็จเนาะ สาวหล้าก็กำลังทาสีเสร็จนะพี่น้อง เพิ่นก็มาเฮ็ดโครงการต่อก็คือเฮ็ดโครงหลังคาให้รถเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อวานนี่พากันบ่อยู่พี่น้อง มื้อวานนี่พากันไปเอาเอกสารรถอยู่สวรรค์เนาะพี่น้อง ก็เป็นครั้งแรกของพ่อแพตตี้เด้ที่ขับรถเข้าในเมือง แล้วก็ขับรถระยะทางไกลอะนะ ก็โอเคอยู่เด้พี่น้อง พ่อแพตตี้ก็รู้สึกว่าพัฒนาไวเนาะ ก็คือว่าหั้นแหละ เพราะเพิ่นก็เป็นมาอยู่แล้วนะ เป็นขับรถมาอยู่แล้ว ก่อนที่เป็นขับรถก็ไปเป็นอยู่ประเทศไทยเด้พี่น้อง ไปเฮ็ดงานอยู่ไทย แล้วก็เฒ่าแก่เพิ่นก็แบบให้ถอยรถให้อิหยังหั้นนะ ว่าจัดของขึ้นรถเนาะ เพิ่นก็เลยเป็นหั้นนะพี่น้อง ก็เลยแบบว่า พอเฮามีประสบการณ์อยู่แล้วหั้นนะ พอมามีของเจ้าของก็ค่อนข้างที่แบบเป็นง่าย แล้วก็แบบชินไวหั้นนะพี่น้อง โอเคพี่น้อง มื้อนี้สาวหล้าก็มีเรื่องราวของคนกัมพูชา แรงงานกัมพูชามาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะ ก็มีพี่ FC ทางสกลนครเนาะพี่น้อง พี่ทวีสิน เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็คอมเมนต์ว่า น้องหล้า อ้ายอยากให้น้องเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการเลิกจ้างแรงงานกัมพูชาอยู่ในประเทศไทยเนาะ ว่าวันน้องหล้ามีความรู้สึกแบบใดเนาะพี่น้อง สาวหล้าก็สิมาเว้าความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ในฐานะแรงงานคือกันเนาะ ในอดีตสาวหล้าก็เคยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ก็ใช้คำว่า 15-16 ปีได้เนาะพี่น้อง เพิ่งสิกลับมาอยู่บ้านก็เพิ่งสิครบ 3 ปีหว่างสิ้นปีที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ หว่างสิ้นปีหว่างหย่านี่แหละ ครบ 3 ปีเต็มเนาะ กับการกลับมาอยู่บ้านเนาะ ในขณะที่สาวหล้ามาอยู่บ้าน สาวหล้าก็มีความคิดฮอดคิดถึงประเทศไทยเนาะพี่น้อง สาวหล้าก็คอยเข้าไปเที่ยวประเทศไทยอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ การเข้าไปเที่ยวก็ปีละครั้งเนาะพี่น้อง คืออย่างไปแถวมุกดาหารนี่ก็ไปค่อนข้างบ่อยเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเอื้อยมา เอื้อยก็ให้ไปรับ แล้วก็ไปหาซื้อของอยู่ในบิ๊กซี แมคโคร อิหยังแบบนี้หั้นนะพี่น้อง ใช้คำว่าประเทศไทยนะ เฮาผูกพันหั้นนะพี่น้อง ในความรู้สึกของสาวหล้าเด้ สาวหล้ามีความรู้สึกว่าสาวหล้าผูกพันกับประเทศไทย ผูกพันกับคนไทยเนาะพี่น้อง มาเว้าเรื่องคำว่าเลิกจ้างของแรงงานกัมพูชานะพี่น้อง สาวหล้าบ่ฮู้ดอกว่าความรู้สึกของแรงงานกัมพูชาน่ะสิเป็นแบบเดียวกับสาวหล้าหรือบ่นะพี่น้อง สาวหล้านี่บอกเลยนะว่า มีความแบบผูกพันกับประเทศไทย มีความแบบว่าคุ้นเคยกับประเทศไทยหั้นนะ ส่ำว่าบ้านหลังที่สองเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยนะว่าประเทศไทยน่ะ เป็นประเทศที่ให้โอกาสแรงงานนี่ค่ะ แบบหลายสัญชาติเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นลาว กัมพูชา เมียนมา แล้วก็อีกสัญชาติหนึ่งก็คือเวียดนามเนาะพี่น้องเนาะ ก็แต่ก่อนก็มีสามสัญชาติเนาะพี่น้อง ทุกมื้อนี้ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งสัญชาติก็คือเวียดนาม เป็นสี่สัญชาติเนาะพี่น้องเนาะ คนใดที่เข้าไปเฮ็ดงานอยู่ไทย คนใดที่เข้าไปสัมผัสอยู่ไทยหั้นนะพี่น้อง สาวหล้าเชื่อเหลือเกินว่าคนคนนั้นย่อมมีความฮักและก็ผูกพันกับประเทศไทยเนาะ สาวหล้าก็เว้าแบบสั่นเพราะมันหนาวพี่น้องเนาะ โดยส่วนตัวสาวหล้าเนาะ สาวหล้ามีความรู้สึกแบบใดเกี่ยวกับเรื่องราวนี้หั้นนะ ถ้าหากว่าเป็นตัวของสาวหล้าเองในฐานะที่เคยเป็นแรงงานหั้นนะพี่น้อง สาวหล้าบอกเลยว่าสาวหล้าสงสารคนกัมพูชาเนาะ ที่ถูกเลิกจ้างหั้นนะพี่น้อง อันนี้เว้าในฐานะแรงงานก่อนเด้อพี่น้อง ก็คือแบบว่าสงสารหั้นนะ แบบว่าเฮาเคยมีที่พักพิงเนาะ เคยมีประเทศไทยคอยแบบว่าให้บ่อนทำมาหากิน ให้บ่อนหาเงินหาทองส่งให้พ่อให้แม่ใช้หั้นนะพี่น้อง ชีวิตครอบครัวก็ถ้าเงินจากประเทศไทย จากลูกที่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยส่งไปให้เพื่อแบบเลี้ยงชีพ เพื่อแบบดำรงชีวิตในแต่ละมื้อหั้นนะพี่น้อง พอมื้อหนึ่งหั้นนะ แบบบัตรแรงงานเฮาเบิด และแบบว่ามีข่าวออกมาว่าทางนายจ้างไทย ทางหน่วยงานกรมแรงงานของไทยน่ะ บ่ต่อสัญญาจ้างให้แรงงานกัมพูชาเหล่านั้นหั้นนะ บอกเลยถ้าหากว่าเป็นตัวสาวหล้านี่ สาวหล้าแบบ คือสิช็อกหั้นนะพี่น้อง ว่าต่อไปเฮาสิทำมาหากินหยัง เฮาสิหาเงินมาแต่ไสเลี้ยงครอบครัว เฮาสิหาเงินมาแต่ไสแบบใช้ชีวิตต่อไปหั้นนะ เพราะว่าที่พึ่งสุดท้ายของเฮาก็คือประเทศไทยหั้นนะพี่น้อง สาวหล้าคือสิช็อก แล้วก็คือสิแบบว่าคิดหยังบ่ออก บอกหยังบ่ถูกหั้นนะพี่น้อง แบบว่าต่อไปอะ เฮาสิอยู่สิกินหยังอะ มันสิมีคำนี้เข้ามาในชีวิตนะ มันสิมีคำนี้เข้ามาอยู่ในหัวหั้นนะ แล้วครอบครัวเฮาเด้สิไปจั่งใดต่อ ลูกเฮาสิหาเงินมาแต่ไสเลี้ยง พ่อแม่เฮาเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าใช้ชีวิตประจำวันน่ะ เฮาสิเอาเงินมาแต่ไสเพื่อสิจุนเจือเขาเจ้าหั้นนะ เพราะว่าที่พึ่งสุดท้ายของเฮาก็คือประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ พอมื้อหนึ่งทางนายจ้างไทยบ่ต่อสัญญาจ้างแล้ว บ่จ้างเฮาแล้วหั้นนะ ในฐานะสาวหล้าก็เคยเป็นแรงงานนำกันเนาะ สาวหล้าบอกเลยว่าสาวหล้าสงสารคนเหล่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือมุมของคนที่เคยเป็นแรงงานเนาะพี่น้องเนาะ มาคิดใส่มุมของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ สาวหล้าก็เข้าใจพี่น้องไทยนะ สาวหล้าก็เข้าใจคนไทยเนาะ สาวหล้าเชื่อว่าคนไทยน่ะ ก่อนเขาเจ้าสิตัดสินใจเฮ็ดหยัง เขาเจ้ามีเหตุและผลเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าแบบคิดถี่ถ้วนแล้ว เขาเจ้าแบบว่าให้โอกาสแบบสารพัดสิให้แล้วหั้นนะพี่น้อง ว่าเขาเจ้าแบบเห็นใจเพื่อนมนุษย์คือกันหั้นนะพี่น้อง เขาเจ้าเข้าใจคำว่าแรงงานน่ะ เขาไปหาเงินอยู่ประเทศไทย คือเขาเจ้าบ่มีที่พึ่งเนาะ ก็คือเศรษฐกิจอยู่บ้านของเขาเจ้าน่ะคือบ่ดี เขาเจ้าถึงแบบหอบความฝัน หอบความหวังไปพึ่งพาประเทศไทยหั้นนะพี่น้อง เขาเจ้าก็เข้าใจจุดนี้ดีเนาะ สาวหล้าเข้าใจนะว่าคนไทยเขาเจ้ามีเหตุและผลหั้นนะ แต่แบบว่าสถานการณ์นี่มันบีบบังคับหั้นนะพี่น้อง ก็คือฮู้ๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไทยกับกัมพูชาก็มีเรื่องแบบปะทะกันหั้นนะพี่น้อง แบบว่ามันยืดเยื้อเนาะ มันบ่จบบ่สิ้น มันเป็นเรื่องราวที่แบบร้ายแรงหั้นนะ มันเป็นเรื่องราวระดับประเทศหั้นนะพี่น้อง แบบว่าคำว่าประชาชนน่ะ เขาเจ้าอาจสิบ่ฮู้เรื่องเนาะ แต่คำว่ารัฐบาล คำว่าผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่หั้นนะพี่น้อง เขาเจ้าเจรจากัน เขาเจ้าสุดแต่ประนีประนอมแล้วหั้นนะ แต่ทางฝั่งกัมพูชาเขาเจ้าก็บ่เห็นข้อตกลง บ่เห็นคำว่าไทยให้โอกาส ไทยประนีประนอมเนาะ เขาเจ้าก็แบบว่าตัดสินใจแบบบ่เห็นหัวประชาชนเจ้าของหั้นนะ เอาแต่ใจหั้นนะพี่น้อง แบบเฮ็ดอิหยังก็คิดแต่ว่าอยากได้ อยากชนะ โดยที่บ่เห็นแบบว่าประชาชนหั้นนะพี่น้อง สาวหล้าก็เข้าใจ ณ จุดนี้เนาะ สาวหล้าเข้าใจพี่น้องไทยนะ สาวหล้าเข้าใจคนไทยทุกคนที่เขาเจ้ามีความคิดที่อยากเลิกจ้าง ณ ตอนนี้เนาะ เขาเจ้าแบบว่าอยากให้ฮู้ว่า ถ้าหากว่ามื้อหนึ่งอะ ประเทศไทยเอาจริงแล้ว คนกัมพูชาสิอยู่จั่งใด และทางผู้ใหญ่ของกัมพูชาน่ะสิเป็นจั่งใดหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าประเทศไทยถือไพ่เหนือกว่าประเทศกัมพูชาเนาะ ถือไพ่ใบใหญ่กว่าหั้นนะพี่น้อง สาวหล้าเข้าใจเด้ เข้าใจคำว่าฮักษาอธิปไตยของประเทศไทย ฮักษาแบบว่าคุณประโยชน์ของประเทศไทยหั้นนะพี่น้อง เขาเจ้าต้องฮักษาคุณประโยชน์ของประเทศไทยให้ได้หลายที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือแบบว่าสิ่งใดที่บ่ดี เนื้อตัวใดที่บ่ดีก็คือตัดออกไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตัดออกเพื่อสิบ่ให้มันลุกลามไปในส่วนอื่นหั้นนะพี่น้อง สาวหล้าก็เข้าใจในสิ่งที่คนไทยเฮ็ด ณ ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถามว่ามีความรู้สึกแบบใด ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ทั้งเข้าใจ ทั้งเห็นใจแรงงานที่ถูกเลิกจ้างเนาะ แล้วก็ทั้งเข้าใจแบบสุดซึ้งเกี่ยวกับการตัดสินใจของพี่น้องชาวไทยในครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ในความรู้สึกของสาวหล้าเนาะ ถ้าหากว่าเป็นประเทศลาวหรือว่าเป็นประเทศอื่นๆ เขาเจ้าก็คือสิตัดสินใจแบบคนไทยหั้นแหละ ว่าเนื้อร้ายตัวใดสิบ่ดีก็คือตัดออกเนาะพี่น้องเนาะ โดยที่บ่อยากให้มันลุกลามไปส่วนอื่นของร่างกายหั้นนะพี่น้อง เปรียบกับประเทศก็คือกันเนาะ ถ้าหากว่ายังมีแรงงานกัมพูชาอยู่ในประเทศไทยก็มีความรู้สึกแบบบ่ดีหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าเป็นประเทศที่กำลังมีปัญหากับเฮาหั้นนะ สิ่งใดที่เฮาสามารถผลักดันออกไปก่อนก็ผลักดันออกไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพราะเพื่อความมั่นคง เพื่อความแบบปลอดภัยของประเทศเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็คือความรู้สึกของสาวหล้าเนาะพี่น้อง ถ้าหากว่าสาวหล้าเว้าผิดหรือว่าเว้าบ่ถูกประการใด สาวหล้าก็ต้องขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้เด้อ ก็จากความรู้สึกของประชาชนลาวคนหนึ่งที่เคยเข้าไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะ เห็นใจคนไทย ก็ขอให้ประเทศไทย ขอให้คนไทยสู้ๆ เนาะ ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวหล้าก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อน ขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวหล้าแหน่เด้อ สบายดี สวัสดีค่ะ โอ้ย บรรยากาศหนาวพี่น้องจ๋า